ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกันในรายการมุมมองข่าวกับดิฉันดร.นิศากร ไพบูลย์สินนะคะเราพบกันทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ คุณผู้ฟังคะช่วงนี้ก็จะเข้าไตรมาสที่ 4 ของปีแล้วนะคะก็มีเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจไทย GDP ที่มาจากธนาคารโลกนะคะเป็นรายงานเดี๋ยวจะนำมาเรียนให้คุณฟังได้ทราบกันนะคะว่าธนาคารโลกนะได้มีการแนะนำในเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยอย่างไรค่ะ พบกัน สักครู่นะคะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะการเติบโตของเศรษฐกิจไทยหรือ GDP ได้รั้งท้ายประเทศอาเซียนนะคะทั้งนี้ก็มาจากรายงานของธนาคารโลกหรือว่า World Bank ค่ะที่ได้ลดประมาณการเศรษฐกิจ GDP ของไทยในปี 2567 จากเดิมนะคะเมื่อเดือนเมษายนที่คาดการไว้ว่าจะอยู่ที่ 2.8% ตอนนี้เหลือเพียง 2.4% ค่ะ สาเหตุหลักใหญ่ๆนะคะของเศรษฐกิจไทยที่ลดลงนะคะ GDP ลดลงเนื่องมาจากว่าการส่งออกและการลงทุนของภาครัฐในไตรมาสแรกของปียังอ่อนแอและไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะประเทศอื่นๆในอาเซียนส่วนใหญ่ World Bank ก็ได้ปรับเพิ่มประมาณการเศรษฐกิจปีนี้ขึ้นไปค่ะอย่างเช่นประเทศเวียดนามนะคะจากเดิมที่คาดการไว้ 6% ก็เพิ่มเป็น 6.5% ประเทศฟิลิปปินส์จากเดิมที่คาดการไว้ 5.9% ก็เพิ่มขึ้นนะคะเป็น 6.1% แต่ในปีหน้านะคะ World Bank ก็คาดการว่าของ GDP ประเทศไทยนะคะก็จะเติบโตอยู่ที่ 2.8% ค่ะทั้งนี้ก็มาจากแรงหนุนปัจจัยในประเทศและอุปสงค์ภายนอกนะคะในเรื่องของการส่งออกและการท่องเที่ยวค่ะเนื่องจากว่าในไตรมาสที่ 4 ที่จะเข้ามาใกล้ๆจะถึงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเดือนกันยายนแล้วนะคะเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะก็คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะทั่วโลกก็กังวลในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจถดถอยค่อนข้างมากค่ะทั้งนี้ก็มาจากผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาแต่หลังจากที่เราผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปนะคะหลายๆประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาในบางประเทศนะคะฟื้นตัวได้ดีด้วยซ้ำแต่ในบางประเทศนะคะเศรษฐกิจก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นแต่ก็ยังไม่ฟื้นขึ้นสักทีนะคะเศรษฐกิจก็ยังเป็นรูปของ K-shape คือฟื้นได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ในขณะเดียวกันนี่นะคะในประเทศไทยนะคะมีประชากรไทยเนี่ย65ล้านคนนะคะเป็นข้อมูลประชากรในปีที่แล้วนะคะ 2566 ก็พบว่ายังมีคนจนนะคะมากกว่าคนรวยทั้งนี้เพราะว่าเศรษฐกิจเติบโตแบบกระจุกตัวนะคะหรือว่าทวีคูณนะคะมากขึ้นในช่วงโควิด -19 ก็จะเป็นปัญหาที่จะฉุดรั้งเศรษฐกิจไทย แต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่ารายงานฉบับใหม่ของธนาคารโลกในปีนี้นะคะก็ได้ปรับประมาณการเติบโต GDP ของไทยนะคะจากเดิมที่คาดการไว้ 2.8 ก็ลดลงเหลือ 2.4 นะคะแต่ว่าเศรษฐกิจไทยนี้นะคะคุณผู้ฟังก็คิดว่าน่าจะฟื้นตัวนะคะในไตรมาสที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะก็คือ ในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะทั้งนี้ก็เนื่องมาจากเรื่องของการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็การส่งออกค่ะ คุณผู้ฟังคะอย่างไรก็ตามนะคะเราก็มาติดตามกันนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเพราะว่า ในเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนกันยายนแล้วนะคะ ผู้ที่รับราชการนะคะเมื่อครบอายุ60ปีนะคะก็ต้อง เกษียณอายุราชการไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่สุดท้ายของการทำงานแล้วนะคะหลายๆท่านก็คงจะเตรียมตัวนะคะในเรื่องของการเกษียณอายุนะคะก็คงจะเป็นเรื่องที่จะต้อง ขอแสดงความยินดีนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็รับราชการมานานมากเลยนะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะมีเวลาว่างนะคะในการที่จะได้ทำอะไรๆนะคะตามที่ใจอยากจะทำนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลานะคะเนื่องจากว่ามีงานราชการเนี่ยรัดตัวแต่จากนี้ไปนะคะในเดือนตุลาคมนะคะก็เป็น เรื่องของการใช้เวลาว่างนะคะอย่างมีความสุขนะคะ คุณฟังคะมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะเนื่องจากว่า มี ผู้ โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะสัญชาติอังกฤษค่ะได้ถูกจับกุมนะคะที่ท่าอากาศยานเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศสหราชอาณาจักรนะคะเนื่องจากว่าได้มีการลักลอบนำกัญชานะคะปริมาณ500กิโลกรัมนะคะเข้ามาในกระเป๋า28ใบ ในรายงานข่าวค่ะคุณผู้ฟังคะระบุว่าผู้โดยสารกลุ่มนี้ได้เดินทางมาจากประเทศไทยค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องที่ท่าอากาศยานนานาชาติปารีสชาร์ลเดอโกลแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวไปนะคะคุณฟังแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็จะมีเรื่องของการเชื่อมโยงว่าเป็นเรื่องของการลักลอบนำกัญชาเข้าสหราชอาณาจักรมากที่สุดรายงานข่าวก็บอกว่าประเทศไทยค่ะกลายเป็นประเทศต้นทางที่มีผู้ลักลอบนำกัญชาเข้าสหราชอาณาจักรนะคะเพราะว่าตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมานะคะก็มีการจับกุมเคสกัญชาจากประเทศไทยในสหราชอาณาจักรได้ถึง184 เคสนะคะจากทั้งหมด378 เคสค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้รัฐบาลอังกฤษได้ออกคำเตือนล่าสุดค่ะว่ามันไม่คุ้มเลยนะคะที่จะมีการลักลอบขนกัญชาเข้ามายังสหราชอาณาจักรเพราะว่าอาจจะถูกลงโทษจำคุกสูงสุดถึง14 ปีนะคะ แล้วคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าการพยายามลักลอบขนกัญชาจากประเทศไทยเข้ามาในสหราชอาณาจักรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะสูงถึง3เท่าเลยนะคะดังนั้นค่ะทางด้านของหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมแห่งชาติสหราชอาณาจักรก็ได้ออกมาเตือนนะคะว่าผู้ลักลอบหลายคนได้รับคำแนะนำจากผู้ชักชวนค่ะว่าหากถูกจับได้จะ แค่ปรับเท่านั้นนะคะแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยนะคะการลักลอบนำเข้ากัญชามายังสหราชอาณาจักรมีโทษจำคุกสูงสุดถึง14 ปีด้วยกันค่ะดังนั้นก็จะต้องระมัดระวังนะคะถ้าหากว่ามีผู้มาชักชวนนะคะให้ดำเนินการดังกล่าวค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของมุมมองข่าวในวันนี้นะคะที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะในช่วงหน้าก็จะเป็นเรื่องราวของมุมมองข่าวนอกประเทศไทยนะคะก็คือรอบโลกนั่นเองค่ะ มีเรื่องของความขัดแย้งนะคะหลายๆเรื่องนะคะระหว่างเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นค่ะตอนนี้นะคะก็มีความ ร้อนแรงนะคะในเรื่องของพันธุ์ข้าว นะพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นกับพันธุ์ข้าวเกาหลีใต้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจนี่แหละค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะความขัดแย้งที่ว่านี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของพันธุ์ข้าวที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวคุณภาพสูงนะคะแล้วก็คาดการณ์ค่ะว่าน่าจะดีกว่าสายพันธุ์ข้าวที่เพาะปลูกโดยประเทศญี่ปุ่นอีกนะคะ นี่เราก็มาติดตามกันเนื่องจากว่า พันธุ์ข้าวญี่ปุ่นกับพันธุ์ข้าวเกาหลีใต้เป็นพันธุ์ข้าวเมล็ดสั้นค่ะคุณผู้ฟังคะแต่ในของประเทศไทยเรานะคะเรานิยมรับประทานพันธุ์ข้าวเมล็ดยาวกว่านะคะพันธุ์ข้าวเมล็ดสั้นจะมีความเหนียวนุ่มใช่ไหมคะแล้วก็เกาหลีใต้กับประเทศญี่ปุ่นก็นิยมรับประทานพันธุ์ข้าวเนี่ยเมล็ดสั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็ได้มีการ เคลมกันนะคะว่าพันธุ์ข้าวของใครดีกว่ากันนะคะเนื่องจากว่าถ้าพูดถึงพันธุ์ข้าวเมล็ดสั้นนี่นะคะทุกคนก็จะคิดถึงพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นก็จะเป็นข้าวที่อร่อยเนื่องจากว่า เวลาเรารับประทานอาหารชนิดหนึ่งอะค่ะก็จะมีข้าวอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีเนื้อสัตว์นะคะวางอยู่ข้างบนก็คือซูชินั่นเองใช่ไหมคะพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีชื่อเสียง โด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ฟัง ก็ได้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวเกาหลีใต้ขึ้นมาค่ะแล้วเกาหลีใต้นะคะก็ได้ ใช้พื้นที่นะคะปลูกข้าวค่ะ เกือบ 9% นะคะในการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวเกาหลีใต้มาตั้งแต่ปี 2018 ทั้งนี้โดยหวังว่าผลผลิตข้าวที่ออกมาจะเหนือกว่าข้าวคุณภาพสูงของญี่ปุ่น สายพันธุ์อาคิบาระโคชิฮิคาริค่ะซึ่งสองสายพันธุ์นี้นะคะเป็นพันธุ์ข้าวที่ได้รับการยอมรับว่าอร่อยรสชาติดีเหมาะสำหรับมาทำซูชิค่ะ และอีกพันธุ์หนึ่งนะคะก็เป็นพันธุ์ที่นิยมนำมาทำซูชิเช่นกันก็คือพันธุ์ฮิโรเมโบะ นะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะเกาหลีใต้ก็ได้ใช้พื้นที่กว่า 12,500 ไร่ปลูกข้าวสายพันธุ์ของเกาหลีใต้ค่ะซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เกาหลีใต้ได้ผลิตเองโดยสถาบันพัฒนาชนบทของเกาหลีใต้ค่ะและคาดการว่าน่าจะได้รับความนิยมมากกว่าข้าวญี่ปุ่น ประเด็นนี้ค่ะนักวิจัยอาวุโสจากสถาบันพัฒนาชนบท ของเกาหลีใต้ก็ได้ให้ความเห็นผ่านหนังสือพิมพ์ The Korean Times ว่าสายพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นถูกประเมินคุณค่าให้ราคาที่สูงเกินจริง และนักวิจัยอาวุโสจากสถาบันพัฒนาชนบทเกาหลีใต้ยังบอกอีกว่าความท้าทายของทีมเกาหลีใต้ก็คือ จะต้องทำให้เห็นว่าข้าวญี่ปุ่นที่อร่อยกว่ารสชาติดีกว่านั้นไม่เป็นความจริง ความหมายที่นักวิจัยอาวุโสจะสื่อก็คือว่าทีมผลิตข้าวสายพันธุ์เกาหลีใต้มีหน้าที่พิสูจน์ในเรื่องนี้ด้วยการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวที่ทำโดยประเทศตัวเองให้มีรสชาติดีกว่าอร่อยกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะคะนักวิจัยอาวุโสก็ปฏิเสธมุมมองนะคะที่บอกว่าเกาหลีใต้จะลุกขึ้นมาพัฒนาพันธุ์ข้าวตัวเองโดยไม่ได้มีแรงจูงใจทางการเมืองที่เกาหลีใต้กำลังขัดแย้งกับญี่ปุ่นแต่อย่างใดค่ะ คุณผู้ฟังคะความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้นะคะก็ ผ่าน การสะท้อนมิติทางการค้าที่ชัดเจนค่ะอย่างเช่นนะคะในเรื่องของการนำเข้าสินค้าญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ลดลงนะคะเมื่อเดือนกรกฎาคม และเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้นนะคะรวมไปถึงสินค้าประเภทเบียร์นะคะก็ลดลงเช่นกันค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะรถยนต์ญี่ปุ่นนะคะเกาหลีใต้ก็นำเข้าลดลงนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเสริมสวยอะไหล่รถยนต์ของเล่นกล้องวิดีโอนะคะสินค้าจากญี่ปุ่นที่นำเข้าเกาหลีใต้ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเรากลับมาที่เรื่องของข้าวนะคะนักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลดร.ปาร์คแซงอินนะคะก็บอกว่าอุตสาหกรรมข้าวของเกาหลีเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับการปกป้องอย่างสูงจากรัฐบาลอยู่แล้วค่ะส่วนรสชาตินั้นดร.ปาร์คบอกว่าไม่ค่อยต่างกันมากนักนะคะระหว่างข้าวสายพันธุ์เกาหลีกับข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่น แต่อย่างไรก็ตามนี้นะคะคุณฟังคะในเรื่องของการแยกแยะรสชาติข้าวญี่ปุ่นกับข้าวเกาหลีใต้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของข้าวพันธุ์เมล็ดสั้นเหมือนกันนะคะถ้าหากว่าเรารับประทานเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันแต่พอนำมาทำเป็นอาหารนะคะที่เพิ่มมูลค่านะคะอย่างเช่นซูชิหรือว่า ของญี่ปุ่นก็มาทำเป็นคิมบับอย่างนี้นะคะ รสชาตินี้อาจจะแตกต่างกันทั้งนี้ก็อาจเนื่องมาจากการปรุงรสให้อร่อยนั่นเองนะคะคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวของสองประเทศนะคะในมุมมองนะคะที่ อาจจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าผู้บริโภคนะคะก็จะเป็นคนตัดสินเองนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะรายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังหมดลงแล้วนะคะเราจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม